สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ Super Kids ใน unit ที่ 5 นะคะ Pets Day วันนี้คุณครูจะมาอธิบายนะคะ หน้า 35 ต่อค่ะ นักเรียนดูในคอลัมน์ A ก่อนนะคะ คอลัมน์ A นะคะเขาบอกว่า listen check นะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายเช็ค เช็คคือเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมของภาพนะคะ ตามคำสั่งนะคะ คุณครูนะคะ เขียนประโยคนะคะ บอกเล่านะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเช็คนะคะ ตามคำสั่งของคุณครูนะคะ เดี๋ยวมาดูประโยคบอกเล่ากันนะคะ นี่นะคะ ประโยคนะคะ ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ในคอลัมน์ A นะคะ คำที่หนึ่งนะคะ That is a bird ข้อ 2 This is a dog ข้อ 3 This is a rabbit ข้อ 4 This is a turtle นักเรียนต้องมาดูก่อนนะคะ this กับ that มันต่างกันยังไงนะคะ this คือสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรา ส่วน that คือสิ่งของที่อยู่ไกลตัวนะคะ นักเรียนก็มาดูรูปภาพนะคะ จะมี 1 2 3 และ 4 รูปภาพนะคะ ในข้อที่ 1 ก็จะมี 2 รูปภาพให้นักเรียนเลือก แต่นักเรียนต้องดูคำสั่งนะคะ ที่คุณครูให้นะคะ ข้อ 1 นะคะ ประโยคบอกเล่าที่คุณครูให้คือ That is a bird นักเรียนคิดว่าภาพไหนนะคะ นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลม อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อแล้วนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นักเรียนต้องทำเองนะคะ ต่อมาข้างล่างนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ B นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะทำไมคะทำตามนะคะแล้วก็ค้นหาคำศัพท์กับรูปภาพ แล้วเจอแล้วก็ให้นักเรียนเขียนหมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 แล้วก็ 4 5 และ 6 ค่ะ ข้างบนจะเป็นรูปภาพนะคะ พวกสัตว์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะคะของ unit ที่ 5 ข้างล่างก็จะเป็นคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์นะคะก็จะมีคำว่า rabbit dog hamster cat turtle แล้วก็ snake นะคะ นักเรียนก็ต้องดูคำศัพท์กับรูปภาพนะคะ ให้มันตรงกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นักเรียนมาดูคำสั่งในคอลัมน์ B ที่คุณครูให้ก่อน คุณครูบอกว่าข้อ 1 นะคะคำศัพท์ที่ให้คือคำว่า dogs คำที่ 2 snake คำที่ 3 hamster คำที่ 4 turtle คำที่ 5 cat และคำที่ 6 rabbit นักเรียนก็ต้องมาดูคำสั่งนะคะ นี่คุณครูให้แล้ว คุณครูบอกว่าข้อ 1คำว่า dogs นักเรียนหาสิคะคำว่า dog นะคะ อยู่ตรงไหนก็ใส่หมายเลขหนึ่งค่ะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะหนึ่งข้อนะคะหมายเลขหนึ่งคือคำว่า dogs นักเรียนเขียนหมายเลขหนึ่งที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วก็ต้องไปใส่หมายเลขหนึ่งในรูปภาพคำว่า dog แปลว่าสุนัขให้ตรงกันนะคะ คุณครูก็ขออธิบายนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ภาษาอังกฤษ Super Kids หน้า 35 นะคะ ไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ